คุณรู้ไหมว่าคุณอยู่ที่ไหน รู้ดิว่าอันกลัว เหมือนเดิมคุณเพิ่งตื่นมาที่นี่ กรุณาคิดให้ดีก่อนเลือกคำถาม เออ กูรู้ คุณเป็นโรคหัวใจไหม มึงแหละเป็น ดี เออ ไม่มอง ถ้าเกิดผมพูดช้าแสดงว่าผมมองด้านหลังอยู่ คุณมีอาการ ตื่นตระหนกไหม เคยมีไหม เคยดิวะ คุณเชื่อ ว่าพระเจ้ามีจริงไหม มีดิ เออ คุณเชื่อ ในผีหรือไม่ ก็เชื่อดิว่ามีจริง ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวมันส่งมาเจ้าสเก คุณตอบคำถามตอนนี้ จากไหนวะอ่านไม่ออกเว้ย ดูไม่ทัน ดูไม่ออกตัวนี้เกินใช่ ดี เออ มึงแหละดีเฮีย คุณรู้สึกสบายในห้องของคุณไหม ก็ไม่เท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่ กูกลัวมันจะโผล่มาเนี่ย ถ้าแสงสว่างหมดไปคุณจะกลัวไหมใช่ จริงเหรอ ใช่ โอ้เชิด คุณเคยสงสัยไหม สงสัยว่าคุณจะตายเมื่อไหร่ใช่ไหม นะแป๊บนึง อู้ตกใจนะ ความจริงแล้วผมเคยเล่นมาถึงนี่นิดนึงนะครับ ผมออกไปจากตรงนี้มันจะได้อาชีพแมนคน ผมก็จะโดนเตะออก ผมเล่นถึงตรงนี้เอง คุณกลัวประตูที่เปิดอยู่ป่ะ มึงรีบปิดให้กูหน่อย คุณมองไปรอบ มองดิวะ คุณมีศัตรูไหม มี ถ้าคุณหายตัวไป ทันใดนั้นจะมีใครมาหาคุณไหม ถ้าไม่มีก็บ้า คุณจะคนเดียวป่ะ ไม่เว้ย กูอยู่กับนูบิก อยู่กับปืนไรเฟิลด้วย คุณมองออกจากหน้าต่างแล้วหรือยัง กูอยู่ที่นอนหนึ่งหน้าต่างจะอยู่ได้ไง อ่ะ ไม่ ไม่ไม่นะ ใช่ มันปิดอยู่ ต่างในเกมกัน ถ้าคนน้องจะมีใครได้ยินไหม มีเยอะนะเฮีย คุณรู้จักอะไร อะไรว่าตัวเล็กจัง ไม่เว้ย ใครวะ ไอ้เหี้ย แบบทดสอบ ใจเย็นใจเย็นมันคือแบบทดสอบ ค่อยๆผ่อนคลาย มึงยังจะให้กูผ่อนคลายขนาดฝนตกเลยเนี่ย มันทำให้คุณกลัวไหม ใช่อะดิ โดนคำว่ากลัวเปล่าวะ คุณอยู่คนเดียวอย่างไม่เว้ย กูยังมีปืนไรเฟิลอยู่ มองไม่เห็น แค่นี้พอเซิร์ฟนะ ใช่อะ งั้นอย่าทำอะไรกูนะ อย่าทำอะไรกูนะ ถ้าคุณต้องการจบการสำรวจนี้เนี่ย ไม่เว้ย จะไม่ได้ทำอะไร อะไรวะ situation แค่ไหน ไหนวะ อะไร คุณต้องการจะจบการสำรวจนี้ยัง โอเคยังปลอดภัย กูยังไม่ตาย ไม่ ทางเลือกที่ดี เออทั้งกูจะมาเล่นทำไมล่ะ เรื่องการซื้อดำเนินการต่อ คุณเป็นคนกล้าหาญใช่เฮ้ยตอบผิดไอ้เหี้ยไม่กูไม่กล้าหาญ เพราะ เรื่องนั้น คุณไม่มีคุณสมบัติไอ้เหี้ย การสำรวจจบลงเลย ออกไปได้ยังไง ขอบคุณที่เข้าร่วม กรุณาออกจาก ห้องโดยให้ ออกไปได้ใช่ไหม ขอบใจกูนอนได้ไหม นอนดีกว่าเหนื่อย เฮ้ยนอนได้ไงมันจำไม่ได้ตัวอะไรมาเมื่อกี้ อย่าแกล้งกูนะ ใจอยู่ เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อยากเล่นเลย อ๋อออกเฉยๆตกใจนึกว่าตัวอะไรมา เฮีย แม่งทำคนลุก